ครับวันนี้ก็มาพบกับงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายครับกับ IZIZU เจ้า GXZ 360 เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ช่างทำการคลายออกครับ ตัวเติมโดยใช้ประแจเบอร์ 27 นะครับ คลายออกข้างบนข้างล่างครับ ลูกหน้าก็จะเป็น มีกองไซด้วยนะครับ อย่าลืมคลายกองไซออกครับ ตัวนี้นะครับครับ นี่ครับกำลังคลายออกน้ำมันก็จะเป็นดำๆนะครับ เนี่ยพอคลายออก ก็จะได้น็อต3ตัวมาแบบนี้นะครับ เป็นแม่เหล็ก2ตัวครับ ส่วนที่เป็นเรียบก็จะเป็นตัวปิดนะครับ ก็จะเดินทำการช่างดึงกองใส่ออกมาครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่กองเศษเฟืองเศษฝุ่นที่มันแตกนะครับ ออกมา ก็รอให้มันไหลจนหมดก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นลูกหลังนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายก็จะมี2ลูกนะครับสำหรับรุ่นนี้ รอให้มันไหลจนหมดนะครับ ค่อยเติมเข้าไปใหม่ ส่วนหัวน็อตก็ทำการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เศษแม่เหล็กเศษอะไร
Wow.
ล้างตามกองออกให้ใสๆแบบนี้เลยครับ ครับผม เสร็จแล้วเราก็จะใส่กองไซเข้าไปนะครับ โดยหันด้าน สปริงออกมานะครับ ให้ชนกับหัวน็อตใส่เข้าไป ขันเข้าเหมือนเดิมครับ ตามเข็มนาฬิกาสเต็ปเดิม ปั๊บปั๊บปั๊บช่างทำการหมุนเข้าไปครับ ปิดตัว กล่องใสแล้วก็มาปิดตัวล่างครับ หมุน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 ครับ ขันอัดให้แน่นนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวน็อต หลุดระหว่างทางได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่างขันให้ดูครับ นี่ขันผิดทางไปทีนึงครับ นี่ครับ นี่คือด้านที่ถูกต้องครับแก้เขินไปหน่อยครับ ด้านล่างก็จะขันเหมือนกันนะครับ ส่วนลูกเฟืองท้ายลูกหลังก็ทำการ คลายออกเหมือนเดิมครับ ปล่อยน้ำมันออก นี่ครับช่างก็ทำการคลายลูกหน้าเสร็จก็มาคลายลูกหลังต่อครับ นี่ครับ ส่วนลูกหลังจะไม่มีตัวน็อตกองใส่นะครับ ลูกหลัง ก็จะมีแค่น็อตน้ำมันปล่อยกับตัวเปิดน้ำมันเติมเท่านั้นครับ นี่น้ำมันก็จะยังใสๆอยู่นะครับ แต่ก็ต้องเปลี่ยนตาม ระยะ กิโลครับ ระยะตามเปลี่ยนถ่ายครับ ก็จะเป็นมีเศษเหล็ก เศษเฟืองดำๆครับติดมา นี่ก็จะเป็นเครื่องมือการเติมน้ำมันของเราครับ เซตศูนย์ก่อน
Wow.
แล้วก็เติมเข้าไปครับ นี่ครับ ลูกหลังเราก็ขันปิดให้เรียบร้อยครับ ลูกหลัง ระหว่างเติมลูกหน้าไปนะครับ ก็ขันขันขันเข้าไปครับ ปกติครับนี่ครับลูกหน้าของเฟืองท้ายรุ่นนี้ก็จะใช้ประมาณ 17 ลิตรนะครับ พอเสร็จก็จะทำการพ่นสีอย่างนี้เลยนะครับ
Wow.
เป็นไงครับ นี่ครับพ่นสีให้ได้มาตรฐานนะครับนี่ ขันอัดแล้วต้องมีการพ่นสีครับ ส่วนน้ำมันเกียร์ที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์140นะครับน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเบอร์140ของตอนนี้ของใช้เป็นของคาเทคนะครับ นี่ครับ ดูได้เลยครับตามนี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย